รถถังเบาที่ครองใจใครหลายคนมาอย่างยาวนานกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด M C หนึ่ง A สาม ปี สองพันยี่สิบหก รถถังสายลุยที่ผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในเพื่อให้ตอบโจทย์ยุคใหม่อย่างแท้จริง M C หนึ่ง A สาม เดิมทีเป็นรถถังของสหรัฐอเมริกาในยุคสงครามเย็น ซึ่งหลายประเทศรวมถึงไทยเองก็เคยใช้รุ่นนี้อย่างแพร่หลาย และในปี สองพันยี่สิบหก นี้การกลับมาของชื่อ M C หนึ่ง A สาม ถือเป็นการคืนชีพที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในวงการรถถัง M C หนึ่ง A สาม ใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้ยังคงเอกลักษณ์ของรถถังเบาคล่องตัว แต่มีการเสริมเกราะใหม่ที่ทนทานยิ่งขึ้น ใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าแรงสูงกับคอมโพสิตทันสมัยเพื่อป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันน้ำหนักรวมของตัวรถก็ยังคงอยู่ในระดับที่เหมาะสม ทำให้สามารถเคลื่อนที่เร็วและคล่องตัวได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลาดชันหรือพื้นดินอ่อน ระบบช่วงล่างของ M C หนึ่ง A สาม ได้รับการปรับปรุงด้วยการติดตั้งโช้คอัพแบบไฮโดรนิวเมติก ทำให้รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม เพิ่มความนุ่มนวลในการวิ่งและลดแรงสะเทือนต่อระบบภายใน ยางสายพานรุ่นใหม่ยังช่วยลดเสียงรบกวนและเพิ่มความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้บนถนนลาดยางถึง เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนับว่าสูงมากสำหรับรถถังในระดับนี้ ด้านเครื่องยนต์ M C หนึ่ง A สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ล่าสุด ขนาด แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าจากเดิมที่เคยใช้เครื่องยนต์เบนซินในรุ่นคลาสสิก การเปลี่ยนมาใช้ดีเซลไม่เพียงแต่เพิ่มแรงบิดและอัตราเร่งเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มระยะการปฏิบัติการต่อถังน้ำมันได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้รถสามารถปฏิบัติการในสนามรบได้ยาวนานและต่อเนื่องกว่าเดิม จุดเด่นที่สำคัญของ M C หนึ่ง A สาม ใหม่นี้ก็คือระบบอาวุธโดยปืนใหญ่หลักยังคงขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แต่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายด้วยเลเซอร์ ระบบคำนวณวิถีกระสุนแบบเรียลไทม์ และกล้องเล็งความร้อนที่ให้ภาพชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ผู้บังคับการสามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ขณะรถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นอกจากปืนหลักแล้วยังมีป้อมปืนกลควบคุมระยะไกลแบบ อาร์ ดับเบิลยู เอส Remote Weapon Station ติดตั้งปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่สามารถควบคุมจากภายในรถได้โดยไม่ต้องเปิดฝาป้อม ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในสถานการณ์การรบแบบเมือง หรือจุดที่มีความเสี่ยงสูง ระบบควบคุมภายใน M C หนึ่ง A สาม รุ่นใหม่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ห้องควบคุมมีจอแสดงผลแบบสัมผัส ระบบสื่อสารวิทยุดิจิทัลแบบเข้ารหัส และระบบ จี พี เอส ทางการทหารที่สามารถระบุตำแหน่งตัวเองและเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ทั้งยังสามารถส่งข้อมูลให้กับรถคันอื่นในเครือข่ายผ่านระบบการสื่อสารไร้สาย ทำให้สามารถทำงานเป็นหน่วยรบแบบเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเรือภายในประกอบด้วยผู้บังคับการ พลยิงและพลขับโดยที่นั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับแรงกระแทกและมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตหากเกิดการถูกโจมตี ระบบปรับอากาศและกรองอากาศภายในรถก็ถูกยกระดับให้รองรับสถานการณ์การรบด้วยอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ได้อย่างเต็มรูปแบบ แม้จะเป็นรถถังเบาแต่มิติของ M สี่สิบเอ็ด เอ สาม ใหม่นั้นถือว่าใหญ่ขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นเดิม โดยมีความยาวประมาณ หกจุดสาม เมตร กว้าง สามจุดสอง เมตร และสูงราว สองจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักรวมทั้งคันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ตัน ซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ของรถถังเบา แต่สามารถเสริมเกราะแบบแยกเสริม หรือ Reactive Armor ได้หากต้องการความปลอดภัยเพิ่มเติมในภารกิจพิเศษ จุดแข็งของ M สี่สิบเอ็ด เอ สาม ใหม่นี้ไม่ใช่แค่ความแรงหรืออาวุธทันสมัย แต่เป็นการออกแบบให้รองรับยุทธวิธีรบแบบใหม่ เช่นการรบแบบเคลื่อนที่เร็วในเมือง หรือการเข้าตีเป้าหมายเฉพาะจุดในเวลาจำกัด ด้วยน้ำหนักที่เบากว่าและความเร็วที่มากกว่า ทำให้ M สี่สิบเอ็ด เอ สาม เหมาะกับบทบาทสนับสนุนทหารราบเคลื่อนที่ในเส้นทางแคบหรือใช้ในการลาดตระเวนเชิงลึก อีกหนึ่งความสามารถที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบตรวจจับและหลบหลีกภัยคุกคาม M สี่สิบเอ็ด เอ สาม มาพร้อมกับระบบแจ้งเตือนเลเซอร์ ระบบระบุทิศทางขององค์การยิง และสามารถปล่อยควันพรางตัวอัตโนมัติหากมีการตรวจพบการเล็งยิงจากศัตรู ฟีเจอร์นี้ทำให้ลูกเรือมีเวลาในการตอบสนองและหลบหลีก เพิ่มความอยู่รอดในการรบจริง การกลับมาของ M สี่สิบเอ็ด เอ สาม ในปี สองพันยี่สิบหก นี้จึงไม่ใช่แค่การฟื้นฟูรถถังเก่า แต่เป็นการปฏิวัติแนวคิดของรถถังเบาให้เข้ากับสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังที่คล่องตัว ใช้งานง่าย บำรุงรักษาไม่ยุ่งยาก และสามารถเข้ากับระบบรบแบบดิจิทัลได้อย่างเต็มรูปแบบ สำหรับประเทศไทยหากมีการพิจารณาใช้ M สี่สิบเอ็ด เอ สาม รุ่นใหม่นี้ก็อาจจะเป็นการนำตำนานในอดีตกลับมาโลดแล่นอีกครั้งบนผืนแผ่นดินไทย แต่ในเวอร์ชั่นที่ล้ำหน้ากว่าเดิมหลายเท่า ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีอำนาจการยิง และความปลอดภัยของลูกเรือถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในยุทธศาสตร์กองทัพของอนาคตอย่างแท้จริง คุณคิดอย่างไรกับ M สี่สิบเอ็ด เอ สาม รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ถ้าถูกนำมาใช้ในประเทศไทยจริงๆ จะเหมาะกับภูมิประเทศบ้านเราหรือไม่ แล้วว่าจะรับมือกับรถถังยุคใหม่ของประเทศเพื่อนบ้านได้หรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อไม่พลาดคลิปรถถังและยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ